แก้วตู แก้วตู แก้ว แก้วให้นวดเหรอครับ แก้วตูก่อน แก้วตู แก้วตู แก้ว แก้ว แก้วตู แก้วอยากให้นวด นวด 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 ผ่อนคลาย นวดผ่อนคลาย แก้วจ๋าก่อน แก้วจ๋าก่อน แก้วจ๋า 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 แก้วอยากให้นวด ฮะ แก้วอยากให้นวด เออ นวดผ่อนคลาย อย่าลืมกดติดตาม Matza ด้วยนะคะ นวดผ่อนคลาย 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 ตึ๊ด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  ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย เช้าเช้าเนี่ยจะปลุก ปลุกดีนักละ อ้อน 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 อ้อนใช่ไหม อ้อนใช่ไหม อ้อน เจอเจอ หืม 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 อืม